หลบภาษีกับยื่นภาษีแบบไหนที่ช่วยคุณประหยัดภาษีมากกว่ากัน หลายๆคนวันนี้ทำธุรกิจและก็คิดว่าบางคนอาจจะได้รับคำแนะนำเอาไว้ก่อนถ้าสรรพากรมาเดี๋ยวค่อยว่ากันหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงรอรอไปก่อนนะจ๊ะแต่วันนี้นะคะอาจารย์อยากจะบอกคุณว่าเราจะมาดูว่าวันนี้แบบไหนช่วยคุณประหยัดภาษีมากกว่ากัน ต้องมาดูว่าวันนี้ข้อมูลในการรับรายได้ของคุณอะสรรพากรอะเขารู้เขาเห็นเขาทราบ ข้อมูลตรงนั้นได้หรือเปล่า และสรรพากรจะรู้ได้จากไหนคะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะถ้าวันนี้ในการรับรายได้ของคุณนะคะคุณอาจจะรับรายได้โดยการรับเงินเข้ามาในบัญชี แบบนี้คุณก็ต้องมาดูว่าอ๋อในการรับเงินเข้ามาในบัญชีของคุณเนี่ยมันถึงเกณฑ์ที่ถูกนำส่งกรมสรรพากรไปแล้วหรือยังหรือบางครั้งอะค่ะในการรับรายได้ของเราตรงนี้คุณอาจจะถูกหักภาษีณที่จ่าย และถูกนำส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว โดยที่เราก็ไม่ได้รู้ตัวหรือเราเข้าใจผิดว่ามันเสียภาษีไปแล้ว แบบนี้ค่ะก็อาจจะกลับมาสร้างปัญหาจากฐานข้อมูลที่สรรพากรรู้อยู่นะคะ และถ้าวันนี้ค่ะ ข้อมูลในการรับเงินของเราเราอาจจะไปเข้าร่วมโปรเจกต์ของรัฐแล้วปรากฏว่าข้อมูลที่เรารับเงินผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้ค่ะ ก็ถูกนำส่งข้อมูลเข้าไปสู่ในระบบของทางกรมสรรพากรแล้วเนี่ยก็ถือว่าข้อมูลพวกนี้ค่ะมันอยู่ในระบบ Big Data ของทางกรมสรรพากร มันก็อาจจะสร้างปัญหาในอนาคตจากการหลบการเลี่ยงหรือการหนีภาษีของเรา และที่สำคัญนะคะพอข้อมูลพวกนี้เข้าไปเก็บในระบบของเขาอะค่ะมันจะอยู่ในระบบของเขาถึง สิบ ปีเนาะซึ่ง สิบ ปีตรงนี้ค่ะมันจะสัมพันธ์กันกับอายุความทางภาษีของสรรพากรด้วย เอาง่ายๆนะ สมมติวันนี้แล้วปรากฏว่ายอดรายรับของเรามันเข้ามาถึง สิบ ล้านบาท แต่ยอดเงินที่เข้าไปตรงนี้เนี่ยมันคือรายได้ที่เราได้รับมา สิบ ล้าน จาก สิบ ล้านนี้เผอิญว่าสินค้าที่เราขายเราอาจจะขายเป็นเสื้อผ้า มันไม่ได้สิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม เวลาที่สรรพากรนำเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มมาตรวจสอบภาษีย้อนหลังอะค่ะสิบ ล้านหักล้านแปดออกไป เหลือแปดล้านสองต้องเอามาคูณด้วย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเงิน ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม และถ้าสมมติคุณนะคะอยู่นอกระบบภาษี อาจจะเจอเรื่องของเบี้ยปรับ สอง เท่านะ สมมติเจอเบี้ยปรับไป สอง เท่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน คูณ สอง เท่า ก็จะเป็นเงินค่าเบี้ยปรับถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท และยังไม่หมดเท่านี้ ยังมีเรื่องของเงินเพิ่ม ซึ่งจะเดิน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ที่เป็นตัวภาษี คูณด้วย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ก็จะเป็นเงินเดือนละ แปดพันหกร้อยสิบ บาท ซึ่งจะเดินทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน ไม่ว่าวันนี้คุณจะได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วอย่าง เวลาที่สรรพากรเอาข้อมูลมาตรวจสอบภาษีย้อนหลังอะค่ะ มันอาจจะทำให้เราต้องเสียเงินก้อนโต เวลาที่เราหลบเรารอถูกไหมเวลาที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันมีภาษี มันมีเบี้ยปรับและมันมีเงินเพิ่ม ซึ่งมากกว่าตัวภาษีมหาศาล อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องเสียภาษีแพงกับทางกรมสรรพากรค่ะ และถ้าคุณนะคะไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าอยากจะรับสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้นะคะ ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะ โดยเฉพาะคนที่มีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ถ้าคุณนะคะ คุยกับอาจารย์ก่อนจะได้เทคนิคอะค่ะที่จะงดเบี้ยปรับ หนึ่งถึงสอง เท่าตรงนี้ก่อนที่คุณจะคุยกับสรรพากร เพราะมันมีช่องของกฎหมายที่ช่วยคุณได้ ถ้าสนใจนะคะสามารถทัก inbox เพื่อขอราคาพิเศษกับแอดมินได้ค่ะ